เก้าสิบโอเคไปเลยวิ่ง
ไป ไปเร็ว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 หยิบหยิบสิเว้ยหยิบสิเว้ยหยิบสิเว้ย
วิ่ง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  โอ้ย นี่มัน ไปแล้ว
กูหยิบมายังวะกูหยิบมายังวะ
หยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว
หยิบมาแล้วใช่ไหมกูหยิบมาแล้วใช่ไหม
ไขไขสักอย่างไขสักอย่างเถอะเออ
โอเคโอเคโอเค ไปไปเฮ้ยพวกมึงเดินเร็วจังวะ
เวลาไม่เคย
พวกมึงเดินเร็วจังวะ
เวลาไม่เคยคอยใคร เวลาไม่เคยคอยใคร
ไม่เว้ยกูจะไม่ตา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 ย
แล้วคิดว่ากูจะยอมตายเหรอวะ
ไม
ไป
่
ไป กูรอดแล้ว ลาก่อน
ไม
ลาก่อนบักป่อบ ไปแล้ว
ไม่
ไม่ใช่ว่าเราต้องอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้บอกแล้วเนี่ย
สวัสดีอ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่ผม MR. R วันนี้ก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า
เฮ้ยเกมจะเริ่มแล้วไปเร็ว
เอาล่ะตามนั่นแหละเอาล่ะ
อ่าไม่ทันแล้ว
เป็น map จิ๊กซอว์นะอืมเดี๋ยวเราก็รอห้องห้องถัดไปนะเราทันอยู่แหละอืมเรามากับเพื่อนสามคนใช่ใช่ใช่
มากับนนท์แล้วก็มากับโบ
<laughs> เอาล่ะเราจะไปตัดตอนที่มีห้องว่างนะ
Is it time to play a game?
เอาล่ะโอ เคเหมือนเรากำลังจะ warp นะท่านผู้ชมอืมอันนี้เป็นมันมีหลาย episode นะอันนี้ episode หนึ่งใช่ปะ
มันมีแค่สอง
Newbie
episode เว้ย
อี คิว หนึ่งเจ็ดสาม Newbie Haruso Newbie Yuri Wakari โอเคเราเป็น newbie กันทุกคนเลย
ไม่ต้องเรียกทุกคนก็ได้มั้ง ทุกคน newbie หมดเลยนี่หว่า
อ่ามั้ง ใช่ newbie หมดเลย all newbie
<laughs> แล้ว อ้าว ตัวฉันเหลี่ยมเฉย ทุกคนเหลี่ยมหมดเลย
ใช่ ใช่ newbie ไอ้ <coughs> ตัวเดียว newbie
โควิด
ไม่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 โควิดกู acting อืมกูอยากจะเล่นเกม
อ่านไม่ออกครับ
อืมโอเคหวานไม่ออกจริงๆแหละแต่ด่านแรกอ่า
อ่าฮะ อือฮึอือฮึ อ่า
เหมือนเราต้องไปหากุญแจในกล่อง
ไม่เข้าใจสักอย่าง โอเค หากุญแจแล้วก็หนีออกไป
หากุญแจในกล่องอืมตามหมายเลข
ก่อนที่เวลาจะหมด
ใช่ใช่กุญแจตามหมายเลข <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเรามีเวลาหกสิบ
อ่าฮะ
หกสิบวินาทีคือหนึ่งนาทีนี่เอง
ก็หนึ่งนาทีนั่นแหละ
ใช่
Shut up Shut up
มึงหุบปากได้แล้วไปกล่อง
กล่องนี้ไปไม่มีไม่มีไม่มีมึงเจอเร็วจังวะมาเลยค่ะเฮ้ยทำไมมึงเจอกูกูไม่เจอจับจ่าไปแล้วอ้าวกูรอดกูไม่รอดกูไม่รอดอ้าวหมายเลขสองหมายเลขสอง
หมายเลขสองฮ่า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 
แล้วก็โดนจับล็อกหัวล็อกตัวตายหาตายโหงกันไป
เข้าไปเลยนั่นแหละโอเค
น่าจะ
เหลือเจ้าหมอนี่ไอหมอนี่เอาละ
โอเค เหมือนจะไม่รอดแล้ว เหมือนจะรอดแต่ก็ไม่รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมาทำไมในเมื่อกูโดนล็อกคอ
กล่องเดียวได้เลยอะโชคดีมากเลย
<laughs> กูโดนล็อกคอ
อ่า มึงตายแล้ว
กูมาทำไมวะ <laughs> กูมาทำไมวะ
เออทำไมยูริรอดคนเดียววะ
อ่ะฮะฮะฮะเราก็โดนล็อกเหมือนพวกแกอะ
ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับอืมเหลือรอดสี่คน
แล้วยังงงเลยว่าทำไมโดนล็อก
ไม่รู้ รู้แค่ว่าเอ่อมารอดูกันดีกว่าว่าเวลาหมดจะตายหรือเปล่า
นายลองคิดสภาพไอ้หมอนั่นดีที่อยู่ในห้องนั้นคนเดียว อู้
โอเคเหมือนจะไม่ตายแต่
โอ้นั่นทุกคนนี่หว่า
เรามองเห็นเพื่อนห้องข้างๆทั้งหมดเลย
โอ๊ยถ้าเจอใครเนี่ย
เหมือนอ่า
แรกคือ
ไอ้เครื่องเนี่ยมันจะทำงานเว้ยในการงับหัวพวกเรานะแต่ พวกเรามีวิธีการเอาตัวรอดง่ายๆคือ ไอ้กุญแจเนี่ยมันเป็นสนิมใช่ไหมล่ะมันจะมีปุ่มแดงๆให้กดเว้ยเออแล้วพวกเราแบบมันจะดิ้นไงมันจะดิ้นหลุดอะแล้วกุญแจก็จะหลุดเราก็เอากุญแจด้านหน้ามาไข
อ๋อ เกมกดตามจังหวะมาแล้วครับ
ไอ้หมวกเนี่ย เออ <laughs> ทำไมหัวขาวกันหมดเลยวะ
ได้เนี่ย เนี่ยแกเก่งแกเก่งไฟเดย์ในฟังกินไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่นี่กดตามจุดสีแดง
หนึ่ง
คลิก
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 คลิกมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิก คลิก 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 คลิก
หลุดสิ
มึงหลุดสิวะกุญแจนี่มันแบบเหนียวเหนียวมากเหนียว
ไหนมึงบอกเป็นสนิมไงเวน
หรือเปล่า เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย texture สนิมอะ
มันก็สนิมจริงๆอะ
ไม่ไง
นานจังวะ
มันต้องหลอกเราแน่ๆมันต้องเป็นอ่าเหล็กจริงเว้ยที่เป็นสนิม
เออได้ละ เร็วเร็วเร็ว
ได้ละ
มันแค่เอามาชุบสีสนิมเฉยๆ
แกะหัวแกะหัว แกะหัวเอากุญแจไปไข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 ตรงประตูไขตรงประตู
โอเครอดแล้วกู
อ้าวอยู่ข้างๆเหรอ
เอ้ยฮะ
ไอ้ตรงประตูไหนวะครับ
ใช่แล้ว มันจะมีรูกุญแจอยู่ Open me ไปเข้าไปแล้ว let's go
เอ้าเอ้าโอเค รอดละ
มีสี่ประตูพอดีเลยแสดงว่าเราสี่คนนะอุ้ยเชี่ย ทุกคนรีบเข้ามาเร็ว
มีมีประตูด้านหน้าเปิดดิ
เหลือสิบวิเร็วๆทุกคนทุกคนโซโซมาเร็ว
โอเครอด
ประตูหน้าโซ
hurry hurry
อ่า
โอเครอดสี่คนกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
โอ้เฉียดปืน <laughs> ปืนตรงหน้าเลยอ่าอันนี้
โอ้รัสเซียนรูเล็ตเลยไม่ใช่
อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคือเราต้องกดสีให้ตรงนะถ้าด้านหน้าเป็นสีอะไรเราก็ต้องกดสีนั้นเว้ยคือมันจะ
อ๋อ
มีสีบอกเออตามปุ่มตรงเนี้ย
ใช่ยูริพร้อมตายยังวะ
ออกมาเสียไม่เกิดแล้ว
กูรอดเว้ยแน่นอนกูต้องรอดใช่ใช่ใช่กูต้องรอดใช่ใช่
ทำไมมึงมั่นใจจังวะ
เพราะถ้า
คือ
แล้วเปิดแล้วทำให้
แกไม่รอดแกไม่มีคอนเทนต์ไง
first person ไม่ได้โอเคต้องมั่นใจใน skill ของเราละ
เออคือท่านผู้ชมถ้าผมตายถ้าผมตายเมื่อไหร่ตัดคลิปจบเมื่อนั้นโอเคตามนั้นอืม
คอนเทนต์อย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้
ใช่ ตายปุ๊บตัดจบอืม <laughs>
ถ้าผมพูดคำว่าครับคลิปนี้จะจบทันที
ลุงนี้ไปแย่งเลย
ครับ เรียบร้อยจบไป
<laughs> จบ
ทุย
สิบ
เอ่อ สีสีสีฟ้าโอ้โห
เฮ้ย โอ้ถูกอ๋อโอ้ยังยังได้อยู่
<laughs> เอ้ยมันต้องมีคนตายสักคนเว้ยคุณผู้หญิงคนนี้แน่ๆต้องตายเว้ย
ฮะ เราเราว่าคนที่ตายน่าจะเป็นเรามากกว่า
ก็ซีล่า ก็ซีล่าเอียกอี
ไม่
มาดูกันใครจะโดน
เฮ้ยหัวเราะอย่าบอกนะ
ปืนแหกอัดหน้าไม่มี
อ่ะ
โอ้
โอ้
ไม่มีว่ะ
ไม่นะ
เออโดนยิง
ไม่นะยูริ ไม่
โอเค
อ๋อ ติดเหลืองไหมวะ
คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ติดเหลืองปะวะ ไม่ติดหรอก
โอเค รอด
อันนี้อะไรอ๋อคือเราอ่าเดี๋ยวเรามันพูด คือ
Shut up
เหมือนเราต้องเอาอ่ากุญแจที่อยู่ด้านหน้าตรงนู่นน่ะนู่นน่ะไม่ใช่กุญแจสีเหลืองนี่นะนู่นเลยด้านหน้านู่นเลย อ่าเอามาไขหุ่นนะแต่กุญแจสีเหลืองอ่ามันจะมีประตูให้ไขออกไปด้วยเว้ยอืม กุญแจหุ่นนี้เราต้องหยิบตามสีหุ่นที่เราได้นะคือกูสีดำอืม
อ่ะกูสีขาว
ใช่ใช่ นี่
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ไม่เข้าใจเลยสักอย่างอ่ะฮะ โอ้โห
ถ้ากูรอดออกไปได้นะกูจะกระทืบมึง
<laughs> ใครๆก็ปฏิญาณอย่างเงี้ย
แล้วก็ตาย
<laughs> ยังไม่ทันได้ทำมาตายหาหมดเลย
<laughs> เออ
เก้าสิบโอเคไปเลยวิ่ง
ไป ไปเร็ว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 หยิบหยิบสิเว้ยหยิบสิเว้ยหยิบสิเว้ย
วิ่ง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  โอ้ย นี่มัน ไปแล้ว
กูหยิบมายังวะกูหยิบมายังวะ
หยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว
หยิบมาแล้วใช่ไหมหยิบมาแล้วใช่ไหม
ไขไขสักอย่างไขสักอย่างเถอะเออ
โอเคโอเคโอเค ไปไปเฮ้ยพวกมึงเดินเร็วจังวะ
เวลาไม่เคย
พวกมึงเดินเร็วจังวะ
เวลาไม่เคยคอยใคร เวลาไม่เคยคอยใคร
ไม่เว้ยจะไม่ตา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 ย
แล้วคิดว่ากูจะยอมตายเหรอ
ไม่ไม่เอ้ย ชิบหายแล้วชิบหาย ไข่เออไข่แล้วสีดำไม่มองยากจังวะ เร็วเร็วเร็วมันกระโดด ไม่ไม่ไม่กูยังไม่ไขไอ้เหี้ยกูยังไม่ไขไม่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 
เออ เหมือนจะรู้แววใครตายวะเฮ้ย
โอ้ยกูว่ากูตายอะไรเหี้ยกูตายกูตายเฮ้ยไข่สิเว้ยเนี่ยมันมีลูกกุญแจอยู่ตรงเนี้ย
เอ้ยไขสิเออ
ใช่ป่าวะ
ปักห้านี่
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอ้า แล้วมันไม่มีปุ่มให้กดอ่ะอ่ะมันไม่มีปุ่มให้กดอ่ะ
เออหยิบมา เหล็กดอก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 
โอ้กูตายเหี้ยกูตายกูตายเกมนี้กูตายเกมนี้กูตายไอ้เหี้ยต้อง double click เหรอ
เออ เออ
double click เหรอ อ๋อชิบหาย
เออ จะรอดแล้ว
ไม่นะหุ่นกูไม่
กูจะรอดแล้วเว้ย กูจะรอดแล้วกูจะรอดแล้ว
ไม่หุ่นกูอย่าตัด อย่าตัดอย่าอย่า อย่า no no กูไม่เคยแพ้ด่านนี้ไม่ไม่
เอ้ย ไป
ไม่
ไป กูรอดแล้ว ลาก่อน
ไม
ลาก่อนบักป่อบ ไปแล้ว
ไม่หุ่นหุ่นพี่อีกดอกเดียวเองมึงให้เวลากูหน่อยเถอะ
<laughs> ฮ่ารอด เออเชี่ยมันจะไม่รอดละกู
No! <laughs>